ค่ะน้องแมวหนวดตัวนั้นชื่อน้องชาลีอะค่ะน้องอายุประมาณน่าจะ6 ปี น้องมาจากเชียงใหม่ พอดีบ้านญาติของสามีอะค่ะอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็เหมือนแมวตัวนี้น่าจะหลงมาจากวัดแล้วที่บ้านญาติของสามีเนี่ยมันมีแมวอยู่แล้วอะค่ะเขาก็เลยเหมือนเอาแมวอะมาทิ้งไว้ที่บ้านญาติทีเนี้ยตอนนั้นเขาตัวเล็กมากแล้วก็เหมือน ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะรอดอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาไปหาหมอคือตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะรับเลี้ยงแต่เผอิญมันน้องเขาน่าสงสารมากก็เลยเอามาเลี้ยงจริงๆรักน้องมาตั้งแต่2 เดือนนะคะตอนนี้ก็น่าจะ6 ปีแล้วอะค่ะ จริงๆตอนแรกเราอยู่คอนโดอื่นแต่ว่าไม่เอ่ยชื่อละกันก็แอบเลี้ยงแหละแต่ว่าพอย้ายคอนโดมาก็หาที่มันเป็น pet friendly อะค่ะก็เลยมาได้ที่นี่แหละ ค่ะจริงๆ ถามว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะอะค่ะแต่ว่ามันก็ดูเป็นบ้านขึ้นอะเนาะเวลาที่เรามีสัตว์อะค่ะมีแมวมีหมาอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นบ้านขึ้นมันก็มีแมวเดินไปเดินมาก็สนุกดีค่ะก็รู้สึกว่าบ้านมันเป็นบ้านมากขึ้นอ้อนมากค่ะน้องค่อนข้างขี้อ้อนเลยแล้วก็ชอบคนมากเวลาแขกไปใครมาเนี่ยน้องเขาจะชอบไปล้มใส่ขาแขกอะค่ะก็โดนตกไปแล้วหลายคนเหมือนกัน น้องมีพี่สาว2 คนค่ะมีอีก2 คน เป็นแมวจรเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะตัวนึงเอามาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวันนั้น คุยกับคนรู้จักเขาทำร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เห็นแมว ตัวหนึ่งเนี่ยมันในคอกอะค่ะกับตัวอื่นๆเนี่ยเขาโดนรถชนหมดทีเนี้ยทางร้านเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเปิดโล่งๆอะเขาก็ไม่สะดวกที่จะเลี้ยงเราก็เลยรับมา ส่วนพี่เขาอีกคนนึงเนี่ยก็เหมือนเขาโดนหมากัดมาค่ะแล้วมันมีคนเอาไปไว้ที่คลินิกเนาะรักษาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่มีคนเอากลับมาก็เลยประกาศหาบ้านทีนี้เราเห็นใน Facebook เราก็เลยไปรับมาค่ะ เขารักกันค่ะแต่ก็ทั่วไปแหละบางทีก็เล่นกันบ้างตีกันบ้างแล้วก็รักกันบทจะรักก็รักรักบทจะตีกัน ก็ไล่กันประมาณนี้ ก็รู้สึกว่าตลกดีเพราะว่า อยู่ที่นี่มาเป็นปีแล้วเหมือนกันก็ไม่ได้คิดว่าอยู่ดีๆวันนึงจะเป็นไวรัลก็ งงๆนิดนึงว่าอ้าวอยู่ดีๆแมวเราดังแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะตลกดี ก็ปกติลงรูปน้องๆกันอยู่แล้วสลับกันไปอะค่ะแต่มันก็มีคนมาไลค์เรื่อยๆนะคะเขาก็มาไลค์รูปแมวกัน จริงๆก็คิดว่าทำก็ดีค่ะก็น่าจะต้องทำเพราะว่า มีคนเข้ามาดูเข้ามาถามเยอะเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะลองทำดูค่ะ